สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรา Nof Studio เช่นเคย วันนี้ทุกคนก็มาอยู่กับการสปอยหนังเรื่อง The Purge คืนอำมหิต โดยที่หนังเรื่องนี้ก็จะเล่าเรื่องราวในปี สองพันยี่สิบสอง ของประเทศสหรัฐอเมริกา ในคืนหนึ่งของทุกๆปี คืนนี้ทุกคนจะสามารถฆ่ากันได้ แถมยังสามารถใช้อาวุธต่างๆในการลงมือครั้งนี้ได้ด้วย แถมการกระทำต่างๆในคืนนี้จะถือว่าถูกกฎหมายทั้งหมด ซึ่งค่ำคืนนี้ทุกคนก็จะเรียกมันว่าคืนล้างบาป โดยที่คืนล้างบาปในครั้งนี้จะมีอะไรบ้าง และเรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะเป็นยังไง เราไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับ หนังได้เปิดเรื่องมาที่ปี สองพันยี่สิบสอง ของประเทศสหรัฐอเมริกา ในปัจจุบันประเทศสหรัฐอเมริกามีอัตราว่างงานเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เรื่องความรุนแรงมันก็มีอัตราที่ต่ำมากๆ ส่วนอาชญากรรมนั้นก็แทบจะไม่มีเลย ซึ่งเหตุผลที่ประเทศสหรัฐอเมริกานั้นสงบสุขขนาดนี้ก็เพราะว่าทุกคนได้ปลดปล่อยความดุร้ายของตัวเองในคืนล้างบาปนั่นเอง หนังได้ตัดภาพมาที่เจมส์ที่กำลังขับรถกลับบ้านหลังจากที่เขาเลิกงาน ซึ่งในระหว่างที่เขากำลังขับรถเจมส์ก็กำลังคุยกับลูกน้องอยู่ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะคุยกันเรื่องงานของเจมส์ที่ตัวของเจมส์ทำยอดขายได้มากที่สุดในปีนี้ ทั้งสองคนพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน แต่ก่อนที่ทั้งคู่จะวางสายลูกน้องของเจมส์ก็ได้เตือนหัวหน้าของเขา ว่าอย่าลืมนำดอกไม้สีฟ้าไปตั้งไว้ที่หน้าบ้าน เพื่อแสดงเป็นสัญลักษณ์ว่าพวกเรานั้นสนับสนุนการล้างบาปในคืนนี้ เจมส์ก็ได้รับปากไปเพราะว่าเขาได้ซื้อดอกไม้มาแล้ว ซึ่งในตอนนี้เจมส์ก็กำลังขับรถมาถึงบ้าน แต่ก่อนเขาจะถึงเขาก็ได้เจอกับเพื่อนบ้านคนหนึ่ง ทั้งสองคนก็ได้ทักทายกันตามภาษาเพื่อนบ้านแบบปกติ เจมส์ได้เดินทางกลับมาถึงที่บ้าน และเมื่อเขาเข้ามาเขาก็ต้องเจอเข้ากับแมรี่ที่กำลังทำอาหารเย็นอยู่ แมรี่ได้พูดถึงเรื่องของโซอี้ลูกสาวของทั้งคู่ เนื่องจากโซอี้นั้นทำหน้าตาบูดบึ้งอยู่ตลอดทั้งวัน และนั่นก็น่าจะเป็นเรื่องที่เจมส์ไม่ค่อยชอบเฮนรี่แฟนสาวของโซอี้นั่นเอง แมรี่อยากให้เจมส์รีบจัดการเรื่องของเฮนรี่ซะ ว่ายังไงตอนนี้เฮนรี่ก็อายุ สิบแปด แล้วเขาเด็กกว่านี้ไม่ได้หรอก ซึ่งเหตุผลที่เจมส์ไม่ค่อยชอบเฮนรี่แฟนสาวของโซอี้เนื่องจากเฮนรี่นั้นมีอายุมากจนเกินไป เขานั้นไม่เหมาะกับโซอี้ที่ยังอยู่ในวัยเรียนอยู่เลย ตัดไปทางด้านโซอี้ตอนนี้เธอก็กำลังนัวเนียอยู่กับเฮนรี่แฟนหนุ่มอย่างสนุกสนาน ดูเหมือนว่าทั้งคู่ก็จะรักกันมาก แต่เมื่อโซอี้ได้รู้ว่าพ่อของเธอกลับมาถึงบ้านแล้ว เธอก็ได้บอกให้เฮนรี่แฟนหนุ่มของเธอรีบออกไป เนื่องจากทั้งสองคนไม่ค่อยลงรอยกัน และถ้าหากเจมมาเจอเฮนรี่ในตอนนี้มันจะต้องเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแน่ๆ เฮนรี่ที่ทำอะไรไม่ได้ เขานั้นก็ต้องรีบออกจากบ้านของโซอี้ไป โดยที่เขาก็จะออกไปโดยปีนระเบียงห้องของโซอี้ ในระหว่างที่เด็กทั้งสองกำลังอำลากัน ทั้งคู่ก็ได้เห็นเพื่อนบ้านของเจมส์กำลังลับมีดอยู่ ซึ่งดูเหมือนว่าชายคนนี้ก็กำลังเตรียมอาวุธในการออกล่าคืนนี้ ทั้งคู่ที่เห็นก็ทำเหมือนเรื่องนี้นั้นเป็นเรื่องธรรมดา เนื่องจากอาชญากรรมในคืนล้างบาปนั้นถือว่าถูกกฎหมาย และการที่พวกเขาจะเตรียมเครื่องมือในคืนล้างบาปก่อนหน้ามันก็ไม่ได้มีความผิดอะไร เด็กทั้งสองจูบลากันแล้วเฮนรี่ก็ได้ปีนลงไป ส่วนแมรี่เธอก็ได้นำดอกไม้ที่เจมส์ซื้อมามาตั้งไว้ที่หน้าบ้าน ซึ่งหลังจากที่เธอจัดดอกไม้เสร็จเกรซเพื่อนบ้านของแมรี่ก็ได้นำคุกกี้มาให้ ทั้งคู่พูดคุยกันตามภาษาเพื่อนบ้าน ซึ่งเกรซก็ได้กล่าวชมแมรี่ว่าบ้านของเธอนั้นสวยมากๆ ซึ่งเหตุผลที่บ้านของแมรี่ดูสวยและใหญ่แบบนี้ก็เพราะว่าเจมส์ทำงานขายระบบรักษาความปลอดภัยในคืนล้างบาปให้กับทุกๆบ้าน ทุกบ้านก็ต่างอยากได้ความปลอดภัยทำให้ธุรกิจของเจมส์นั้นดูรุ่งเรืองมากๆ แมรี่ก็ได้กล่าวขอบคุณเกรซไปที่ชมบ้านของเธอ และก็ขอบคุณที่เอาคุกกี้มาให้ด้วย ซึ่งในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังคุยกันเพื่อนบ้านอีกสองคนที่ขับรถผ่านมาก็ได้จอดทักทายทั้งคู่ ทุกคนได้กล่าวทักทายกันอย่างเป็นมิตร ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเพื่อนบ้านของแมรี่ทุกคนดูจะเป็นคนดีกันหมดเลย แมรี่ได้กล่าวขอบคุณเกรซอีกครั้ง และขอให้เธอปลอดภัย หลังจากนั้นก็ได้นำคุกกี้ที่เกรซมอบให้กลับเข้ามาในบ้าน แมรี่ได้กลับมาเตรียมมื้อเย็นต่อ แต่ในระหว่างที่เธอกำลังยุ่งอยู่กับการเตรียมอาหาร เธอก็ต้องตกใจเข้ากับรถบังคับของชาลีลูกชายของเธอ เพราะว่าชาลีได้เอาตุ๊กตามาติดไว้ที่รถบังคับ มันเลยดูน่าขนลุกมากๆ แมรี่ได้พูดกับชาลีผ่านรถบังคับของเขาว่าให้เลิกทำแบบนี้ แล้วรีบลงมาช่วยเธอเตรียมโต๊ะอาหารดีกว่า เด็กหนุ่มที่ถูกแม่ดุไปก็เลยออกมาจากที่ซ่อนในตู้เสื้อผ้าและลงมาช่วยแม่เตรียมโต๊ะอาหาร ในที่สุดก็ได้ถึงเวลาอาหารเย็นของที่นี่ ทุกคนได้ลงมาทานข้าวโดยพร้อมเพรียงกัน เจมส์ก็ได้ถามลูกๆของตัวเองไปว่าวันนี้มันเป็นยังไงบ้าง ลูกทั้งสองของเจมส์ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะไม่ค่อยให้ความร่วมมือสักเท่าไหร่ เนื่องจากตอนนี้ทั้งคู่น่าจะอยู่ในวัยต่อต้านแล้ว แถมทั้งสองก็ยังพูดถึงเรื่องลามกในโต๊ะอาหารอีก มันดูแย่เอามากๆ แต่เจมส์และแมรี่ก็เข้าใจเพราะว่าตอนนี้ลูกของทั้งสองนั้นอยู่ในวัยรุ่นแล้ว เจมส์ได้เล่าเรื่องราวของตัวเองบ้าง วันนี้เขาเป็นพนักงานดีเด่นที่ทำยอดขายได้มากที่สุดภายในปี แมรี่ที่ได้ฟังแบบนี้เธอก็ดีใจกับสามีเอามากๆ แต่ทางด้านลูกของทั้งสองก็ไม่ค่อยตอบโต้อะไรมากนัก ในระหว่างที่ทั้งสี่คนกำลังทานอาหารและพูดคุยกัน ตอนนี้มันก็ใกล้เวลาหนึ่งทุ่มที่จะเป็นเวลาเริ่มคืนล้างบาปแล้วเจมส์ได้พาทั้งสี่คนลุกมาจากโต๊ะอาหารและมาที่ห้องควบคุมระบบรักษาความปลอดภัยในบ้าน เขาได้เปิดการทำงานของระบบรักษาความปลอดภัย ทันใดนั้นแผ่นเหล็กที่หนามากๆก็ได้เลื่อนลงมาปิดทั้งประตูและหน้าต่างของบ้านทุกบาน ซึ่งนี่ก็เป็นระบบรักษาความปลอดภัยที่เจมส์ขายให้กับทุกบ้านนั่นเอง ทั้งสี่คนได้นั่งอยู่ในห้องควบคุม และเมื่อถึงเวลาหนึ่งทุ่มตรง ทีวีก็ได้ออกอากาศว่าตอนนี้ถึงเวลาคืนล้างบาปแล้ว คดีอาชญากรรมทั้งหมดในคืนนี้จะถือว่าถูกกฎหมาย สถานีตำรวจโรงพยาบาลหรือแม้กระทั่งสถานีดับเพลิงจะเปิดให้บริการในเจ็ดโมงเช้าวันพรุ่งนี้ หมายความว่าในคืนนี้ทุกคนจะต้องดูแลตัวเองให้ปลอดภัยจากคนที่คิดจะปองร้ายให้ได้ ซึ่งสำหรับบ้านของเจมส์ดูเหมือนว่าคืนนี้มันก็คงเหมือนคืนทั่วๆไป เพราะว่าระบบรักษาความปลอดภัยของเจมส์นั้นดูแน่นหนาเอามากๆ ทางด้านโซอี้หลังจากเริ่มพิธีคืนล้างบาปแล้ว เธอก็ได้ขอตัวกลับขึ้นไปบนห้อง เพราะว่าเธอรู้สึกว่าการนั่งรอที่นี่มันน่าเบื่อเอามากๆ ส่วนชาลีที่เขาไม่ค่อยชอบพิธีล้างบาปนี้อยู่แล้วเขาก็รู้สึกหดหู่มากๆ เด็กหนุ่มเลยเดินกลับขึ้นไปบนห้องเช่นกัน เมื่อเป็นแบบนี้แล้วเจมส์ก็ได้บอกกับแมรี่ไป ว่าให้แมรี่ไปหาอะไรทำซะ ส่วนเขาจะขอทำเอกสารที่ใช้สำหรับการทำงานในวันพรุ่งนี้ ทางด้านโซอี้ที่เธอเพิ่งขึ้นไปบนห้อง เธอกำลังฟังเพลงเพื่อแก้เบื่อ แต่แล้วเฮนรี่แฟนหนุ่มของเธอก็ได้โผล่ตัวออกมาทำให้เธอนั้นตกใจมากๆ เฮนรี่ได้แอบเข้ามาในบ้านก่อนที่เจมส์จะเปิดระบบรักษาความปลอดภัย ซึ่งทันทีที่ทั้งสองคนเจอกัน ทั้งคู่ก็เตรียมตัวที่จะพอดรักกันทันที แต่จู่ๆเฮนรี่ก็ได้หยุดสิ่งที่เขาทำอยู่ และบอกกับโซอี้ไปว่าวันนี้เขาไม่ได้มาหาเธอ เด็กหนุ่มมาหาเจมส์พ่อของโซอี้ต่างหาก วันนี้เฮนรี่ต้องการมาคุยกับเจมส์ให้รู้เรื่อง เขาไม่ต้องการให้เจมส์มากีดกันความรักของทั้งคู่แบบนี้เลย ทางด้านโซอี้เธอก็พยายามห้ามแฟนหนุ่ม ว่ายังไงซะ พ่อของเธอก็คงไม่ฟังอยู่แล้ว แต่เฮนรี่ก็ยังยืนกรานว่าคืนนี้ยังไงเขาก็ต้องเคลียร์กับเจมส์ให้รู้เรื่องให้ได้ ทางด้านชาลีเด็กหนุ่มก็กำลังเล่นรถบังคับแก้เบื่อ ชาลีได้บังคับรถของเขาเข้ามาในห้องควบคุม ซึ่งเด็กหนุ่มก็ได้แพนกล้องไปยังจอที่ฉายภาพกล้องวงจรปิดด้านนอกบ้าน จนชาลีได้เหลือบไปเห็นชายคนหนึ่งที่กำลังซ่อนตัวอยู่ที่หน้าบ้านของเขา ชายคนนี้กำลังร้องขอความช่วยเหลือ เพราะว่ามีใครกำลังตามล่าเขาอยู่ และตอนนี้พวกมันก็กำลังตามชายคนนี้มาติดๆเลย โดยความไร้เดียงสาและความสงสาร ชาลีได้รีบวิ่งไปที่ห้องควบคุม และได้ปลดระบบรักษาความปลอดภัย พร้อมกับวิ่งไปที่หน้าบ้านและเรียกชายคนนั้นให้เข้ามา ชายไร้บ้านเมื่อเห็นชาลีกวักมือเรียกเขาก็ได้รีบวิ่งมาอย่างสุดชีวิต ทางด้านเจมส์ที่เขารู้ว่าระบบรักษาความปลอดภัยของบ้านถูกปลดออก เขาก็ได้รีบวิ่งมาและเปิดใช้งานมันอีกครั้งทำให้แผ่นเหล็กหนารอบๆบ้านกำลังเลื่อนปิดลง แต่แล้วชายเร่ร่อนคนที่ชาลีให้ความช่วยเหลือก็ได้วิ่งเข้ามาในบ้านได้ทัน เจมส์ตกใจมากๆที่จู่ๆมีชายเร่ร่อนมาอยู่ในบ้านเขาแบบนี้ แถมคืนนี้มันยังเป็นคืนล้างบาป มันเป็นอะไรที่อันตรายมากๆ ในเวลาเดียวกันเฮนรี่ก็กำลังเดินลงมาจากบันได แต่แล้วเด็กหนุ่มก็ได้ชักปืนออกมาพร้อมกับยิงไปที่เจมส์ด้วยความโกรธแค้น โชคยังดีที่ตัวของเจมส์ก่อนจะออกมาเขาได้หยิบปืนติดตัวมาด้วย เขาเลยใช้ปืนยิงสวนเฮนรี่ไป ซึ่งก็ดูเหมือนว่ากระสุนปืนของเจมส์จะโดนเฮนรี่ เฮนรี่เลยรีบวิ่งถอยขึ้นไปด้านบน หลังจากที่เฮนรี่วิ่งขึ้นไปแล้ว ปรากฏว่าชายเร่ร่อนก็ได้หายตัวไปเช่นกัน เจมส์ก็เลยรีบพาชาลีและแมรี่มาหลบซ่อนในห้องควบคุม ส่วนเขาจะออกไปตามตัวโซอี้ที่อยู่กับเฮนรี่เอง ด้านโซอี้เธอนั้นตกใจและหวาดกลัวมากๆ แต่เธอก็เป็นห่วงเฮนรี่แฟนหนุ่มมากเช่นกัน โชคร้ายที่เฮนรี่พลาดถูกเจมส์ยิงเข้าจุดสำคัญทำให้ในสุดท้ายเด็กหนุ่มก็ได้ตายลง และเมื่อเจมส์เดินมาถึงห้องของโซอี้ก็พบเพียงแค่ร่างไร้วิญญาณของเฮนรี่เท่านั้น ในเวลาเดียวกันชาลีได้มาตามพ่อให้ไปดูอะไรบางอย่าง ซึ่งนั่นก็คือได้มีกลุ่มคนจำนวนหนึ่งมาอยู่ที่หน้าบ้านของพวกเขา ชาลีเลยได้ออกไปคุยกับคนพวกนี้ โดยที่หัวหน้าของคนกลุ่มนี้ก็ได้แสดงตัว ว่าพวกเขาเป็นเด็กที่มีเงินและก็มีการศึกษา เด็กวัยรุ่นเหล่านี้ได้รวมตัวกันพร้อมอาวุธครบมือออกตามล่าคนเร่ร่อน โดยที่พวกเขาเชื่อว่าคนเร่ร่อนเหล่านี้นั้นควรจะถูกกำจัดออกไปจากประเทศ แถมยังเป็นเครื่องระบายอารมณ์ชั้นดีให้กับพวกเขาด้วย ซึ่งตอนนี้พวกเขาก็กำลังตามไล่ล่าชายเร่ร่อนคนหนึ่งอยู่ ชายคนนี้ได้ฆ่าหนึ่งในกลุ่มของพวกเขาไป และชายคนนั้นก็ได้วิ่งหนีมาทางนี้ ซึ่งเพื่อนบ้านของเจมส์ก็ได้บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า บ้านของเจมส์ได้ให้ความช่วยเหลือกับชายคนดังกล่าว เด็กหนุ่มคนหนึ่งที่เป็นหัวหน้าของกลุ่มพวกวัยรุ่น เขาต้องการให้เจมส์ส่งตัวชายเร่ร่อนคนนั้นออกมา ไม่อย่างนั้นพวกเขาทั้งหมดจะบุกเข้าไปในบ้านและสังหารทุกคนทิ้ง เพราะว่าพวกของเจมส์ได้ขัดขวางพิธีล้างบาปที่เป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนนับถือ เด็กหนุ่มจะให้เวลากับเจมส์อีกแค่ไม่กี่ชั่วโมง เพราะว่าอีกไม่นานสิ่งที่จะทำให้พวกเขาเข้ามาในบ้านของเจมส์ได้ก็จะมาถึง และเมื่อถึงเวลานั้นทุกคนก็จะไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธความตายแล้ว เด็กหนุ่มได้เดินจากไปพร้อมกับสั่งให้ลูกน้องนั้นตัดไฟบ้านของเจมส์ ไฟในบ้านทั้งหมดได้ดับลง เหลือเพียงแค่ไฟสำรองของจอมอนิเตอร์ที่ทำงานเท่านั้น เจมส์ตัดสินใจที่จะหาชายเร่ร่อนและมอบตัวให้กับพวกแก๊งวัยรุ่นไป เนื่องจากเขารู้ดีว่าระบบรักษาความปลอดภัยของเขาคงกันเจ้าพวกนั้นได้ไม่นาน ทำเอาแมรี่และชาลีที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกเสียใจมากๆ ที่เจมส์จะส่งชายเร่ร่อนคนนี้ออกไปตายแบบนั้น แต่เจมส์ก็ได้ตอบกลับไปว่าไม่ใช่เขาก็เป็นเราที่ต้องตาย หลังจากนั้นเจมส์ก็ได้ออกตามหาชายเร่ร่อนจนทั่วบ้าน เขานั้นเจอเพียงแค่คราบเลือดที่กำแพงเท่านั้น ซึ่งนี่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเลือดของใครกันแน่ แถมตอนนี้โซอี้ก็ไม่รู้วิ่งไปซ่อนตัวที่ไหน ทำเอาเจมส์นั้นกังวลอยู่ไม่น้อย ด้านชาลีเด็กหนุ่มก็ได้ใช้รถบังคับออกตามหาชายเร่ร่อนเช่นเดียวกัน แต่จุดประสงค์ของเด็กหนุ่มดูเหมือนว่าชาลีจะต้องการช่วยเหลือชายคนนี้ จนในที่สุดชาลีก็ได้ไปเจอชายเร่ร่อนที่นอนซ่อนตัวอยู่หลังโซฟา เด็กหนุ่มได้เปิดปิดไฟที่รถบังคับ เพื่อเรียกความสนใจของชายเร่ร่อน ซึ่งเมื่อชายเร่ร่อนรู้ตัวแล้ว ชาลีก็ได้ใช้รถบังคับ พาชายเร่ร่อนคนนี้ไปที่ห้องของตัวเอง และชาลีก็ได้บังคับรถคันนี้ไปที่ช่องลับของเขา เพื่อเป็นการบอกให้ชายเร่ร่อนคนนี้รู้ว่าเขาต้องการให้ชายเร่ร่อนคนนี้ไปหลบอยู่ที่นี่ด้านชายเร่ร่อนคนนี้ดูเหมือนว่าเขาก็จะเข้าใจจุดประสงค์ของชาลี เขาได้เข้าไปหลบในช่องลับพร้อมกับกล่าวขอบคุณเด็กหนุ่ม แต่แล้วจู่ๆแมรี่ที่เห็นว่าชาลีหายตัวไป เธอก็ได้ถือปืนออกตามหาลูกชายเช่นเดียวกัน ซึ่งในตอนนี้เธอก็ได้มาตามหาชาลีที่ห้องนอน ซึ่งเธอก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างในตู้เสื้อผ้า เธอที่คิดว่าเป็นชาลีก็เลยเดินเข้าไปดู ด้านชายเร่ร่อนที่คิดว่าตัวเองกำลังถูกเจอตัว ก็เลยหยิบมีดขึ้นมาเพื่อจะป้องกันตัวเช่นเดียวกัน แต่โชคยังดีที่เสียงออดของบ้านได้ดังซะก่อน แมรี่เลยเดินออกไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งคนที่เป็นคนกดออดหน้าบ้านก็คือพวกแก๊งวัยรุ่นแก๊งเดิม ดูเหมือนว่าตอนนี้พวกมันจะรอต่อไปไม่ไหวแล้ว หัวหน้าของเจ้าพวกแก๊งวัยรุ่นได้มาบอกกับเจมส์ว่าตอนนี้เจมส์ได้หมดเวลาแล้ว อีกไม่นานสิ่งที่จะทำให้พวกเขาเข้ามาในบ้านของเจมส์ก็จะมาถึง และเมื่อนั้นพวกเขาจะทำการล้างบาปครอบครัวของเจมส์ทั้งหมด ซึ่งในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังคุยกันอยู่ หนึ่งในแก๊งวัยรุ่นก็ได้เดินเข้ามาหาเจมส์ด้วยอาการคลั่ง และได้บอกให้เจมส์รีบส่งชายเร่ร่อนคนนั้นออกมาซะ โดยความรำคาญเจ้าหัวหน้าแก๊งวัยรุ่นนี้ก็ได้สังหารเพื่อนของมันเอง หลังจากนั้นเด็กหนุ่มก็ได้หันมาคุยกับเจมส์ด้วยใบหน้าโรคจิต ว่านี่ขนาดเป็นเพื่อนของเขา เขายังทำได้ถึงขนาดนี้ แล้วเจมส์ล่ะไม่ได้เป็นอะไรกันเลย ทำไมพวกเขาจะทำอะไรไม่ได้ เจมส์ที่รู้ว่าเจ้าพวกวัยรุ่นพวกนี้เอาจริงแน่ๆ เขาก็เลยบอกไปตามตรงว่าตอนนี้ชายเร่ร่อนหายตัวไป และเขาจะตามหาชายเร่ร่อนคนนี้เพื่อส่งออกไปให้ได้ หลังจากนั้นเจมส์และแมรี่ก็ได้รีบออกตามหาตัวชายเร่ร่อน เพราะว่าไม่อย่างนั้นพวกเขาจะต้องตกอยู่ในอันตรายแน่นอน ทางด้านชาลีเด็กหนุ่มได้มองไปที่จอมอนิเตอร์ทำให้ชาลีเห็นเจ้าพวกวัยรุ่นโรคจิตกำลังเล่นสนุกสนานกันอยู่รอบๆบ้านทำให้ชาลีนั้นรู้สึกเครียดมากๆ ชาลีเลยหันไปเล่นรถบังคับของเขาต่อแทน แต่จู่ๆโซอี้พี่สาวของชาลีก็ได้พุ่งเข้ามาที่รถบังคับ เธอนั้นรู้สึกเสียใจและตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากๆ ตอนนี้เธอรู้สึกเป็นห่วงชาลีน้องชายมากๆ เธอได้กำชับให้ชาลีซ่อนตัวไว้ ส่วนเธอจะไปซ่อนในห้องลับของชาลีเอง ตัวชาลีพยายามห้ามโซอี้ไม่ให้ไปที่นั่น แต่มันก็ไม่ทันแล้ว จนในที่สุดเจมส์เลยได้ไปเจอโซอี้ที่ถูกชายเร่ร่อนจับตัวไว้ เพราะว่าโซอี้ได้เข้าไปเจอชายเร่ร่อนในห้องลับของชาลีนั่นเอง เจมส์พยายามเกลี้ยกล่อมให้ชายเร่ร่อนปล่อยตัวลูกสาว แต่ทางด้านชายเร่ร่อนก็ไม่ยอม เพราะว่าเขารู้ดีว่าถ้าหากปล่อยตัวโซอี้ไปเขาจะต้องตายแน่ๆ ชายเร่ร่อนก็เลยบอกให้เจมส์นั้นวางอาวุธทิ้งซะ ไม่อย่างนั้นเขาจะฆ่าโซอี้ทิ้ง ทางด้านแมรี่ที่ได้ยินเสียงเอะอะโวยวาย เธอก็ได้เดินเข้ามาที่ด้านหลังของชายเร่ร่อน ซึ่งเมื่อเจมส์เห็นแบบนั้นเขาก็เลยแกล้งทำเป็นจะทิ้งอาวุธ จนแมรี่ได้เข้ามาใกล้พอ เจมส์เลยตะโกนให้แมรี่ยิงชายเร่ร่อนคนนี้ซะ แต่แมรี่ที่เป็นคนจิตใจดีเธอก็ลังเล จนเปิดโอกาสให้ชายเร่ร่อนผลักโซอี้ไปชนกำแพงและกำลังจะวิ่งหนีไป แต่เจมส์ก็ได้รีบวิ่งไปกระโจนจับชายเร่ร่อนไว้ ทั้งสองเลยได้ต่อสู้กัน แต่สุดท้าย ปืนของเจมส์ก็ได้ลั่นใส่ไปที่ท้องของชายเร่ร่อน ทำให้เจมส์สามารถจัดการกับชายเร่ร่อนลงได้ หลังจากนั้นเจมส์และแมรี่ก็ได้ช่วยกันมัดชายเร่ร่อนคนนี้ ส่วนชาลีก็กำลังดูอาการพี่สาวที่สลบไปอยู่ เจมส์และแมรี่ได้ใช้เทปกาวมัดชายเร่ร่อนคนนี้ไว้ แต่ชายเร่ร่อนที่รู้ว่าตัวเองกำลังจะถูกส่งออกไปฆ่า เขาก็พยายามดิ้นอย่างสุดชีวิต เจมส์เลยรัดชายคนนี้ไว้พร้อมกับบอกให้แมรี่เอามีดแทงเข้าไปที่บาดแผลของชายเร่ร่อนอีกครั้ง แมรี่ไม่อยากทำแบบนี้เลย แต่เธอก็ไม่มีทางเลือก เธอทำตามที่สามีบอก จนในที่สุดชายเร่ร่อนก็หมดท่าทีต่อต้าน เจมส์ตั้งใจที่จะพาตัวชายเร่ร่อนออกไปมอบให้กับพวกแก๊งเด็กวัยรุ่น แต่ทางด้านชาลีและแมรี่ก็รู้สึกว่ามันไม่สมควร เพราะว่าถ้าหากทำแบบนี้เราก็ไม่ต่างอะไรจากเจ้าพวกเด็กวัยรุ่นด้านนอก โดยเฉพาะชาลี ชาลีนั้นรับไม่ได้เลยที่พ่อเป็นแบบนี้ เขาเลยวิ่งหนีออกไป แมรี่ที่เห็นแบบนี้ก็เลยวิ่งตามลูกชายไปเช่นกัน ตอนนี้โซอี้เธอได้ตื่นขึ้นมาพอดี และเธอก็ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่พ่อกำลังจะทำ เธอรู้สึกเสียใจมาก และเธอก็รู้สึกว่ามันคงเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว โซอี้ได้เดินจากพ่อของเธอไปเหมือนกัน ปล่อยให้ที่นี่เหลือเพียงแค่เจมส์กับชายเร่ร่อน แต่ทางด้านชายเร่ร่อนเนี่ยที่ดิ้นจนเทปที่มัดปากเขาไว้หลุด เขาก็ได้บอกกับเจมส์ไปว่าให้ส่งเขาออกไปเถอะ เขาไม่ต้องการให้ใครมาซวยกับเขาแบบนี้หรอก แต่ก็ดูเหมือนว่ามันคงจะหมดเวลาแล้ว เพราะว่าสิ่งที่จะทำให้พวกเจ้าวัยรุ่นเข้ามาในบ้านได้ได้มาถึง พวกมันตั้งใจที่จะใช้รถล่ามโซ่กับประตูและจะดึงประตูเหล็กนี้ออก ซึ่งเจมส์ก็รู้ดีว่าประตูเหล็กนี้คงยื้อแรงของรถไว้ไม่ได้ เจมส์เลยได้วิ่งไปหยิบปืนทั้งหมดของเขามา เจมส์ได้มอบปืนกระบอกหนึ่งให้กับชาลีไว้ป้องกันตัว และบอกให้ชาลีลงไปซ่อนในห้องใต้ดิน ชาลีตัดสินใจที่จะไม่ส่งชายเร่ร่อนออกไป เขาไม่ต้องการเป็นเหมือนกับคนที่อยู่ด้านนอก ชาลีเลยตัดสินใจที่จะสู้เพื่อความปลอดภัยของครอบครัว เขาได้ให้ปืนกับแมรี่และบอกให้แมรี่ไปคุ้มกันอีกด้านหนึ่ง ซึ่งถ้าหากมีใครเข้ามาให้แมรี่จัดการได้เลย ส่วนเจมส์จะเป็นคนรับมือที่ประตูหน้าเอง ยังไม่ทันที่ทั้งสองคนจะได้คุยอะไรกันเพิ่ม เจ้าพวกวัยรุ่นมันก็ได้ดึงประตูเหล็กออกได้แล้ว ทั้งคู่เลยได้แยกย้ายกันไป ทางด้านชายเล่ร่อน เขาได้ใช้แรงเฮือกสุดท้ายดิ้นจนลงมานอนกับพื้น หลังจากนั้นเขาก็ได้คลานไปหามีดที่หล่นอยู่ไม่ไกล พร้อมกับตัดเทปที่มัดตัวเองไว้ ส่วนทางด้านเจ้าพวกแก๊งวัยรุ่นโรคจิต มันก็ได้เริ่มทยอยเข้ามาในบ้านของเจมส์แล้ว ชาลีได้ซ่อนอยู่ในห้องใต้ดินด้วยความหวาดกลัว แต่แล้วชาลีก็ต้องตกใจอย่างสุดขีด เพราะว่าเขาได้ถูกเจ้าพวกแก๊งวัยรุ่นเจอตัวเข้าจนได้ ชาลีที่เป็นเด็กเขาเลยสู้อะไรเจ้าพวกนี้ไม่ได้ และตอนนี้ชาลีก็กำลังจะถูกจัดการ แต่โชคยังดีที่เจมส์พ่อของเขาได้เข้ามาช่วยไว้ทัน เจมส์ได้สังหารวัยรุ่นคนนี้พร้อมกับพาชาลีลูกชายหนีออกมา เจมส์ได้ไล่จัดการกับเจ้าพวกวัยรุ่นไปทีละคนทีละคน โดยที่ตัวของเจมส์นั้นมีปืนลูกซองอยู่ เขาเลยสามารถเล่นงานเจ้าพวกวัยรุ่นพวกนี้ได้ แต่พวกวัยรุ่นก็พากันเข้ามาแบบไม่หยุด ทำให้จนกว่าที่เจมส์จะสามารถจัดการกับพวกวัยรุ่นนี้ได้หมด เขาก็หืดขึ้นคอเลย เจมส์ที่จัดการพวกวัยรุ่นบางส่วนเสร็จแล้ว เขาก็ได้จะเดินไปหาแมรี่ แต่ก่อนที่เจมส์จะออกไปจากห้อง เขาก็ต้องเจอเข้ากับหัวหน้าพวกแก๊งวัยรุ่น ที่มันดักรออยู่ที่หน้าห้องเอามีดเสียบเข้าที่ท้องอย่างจัง เด็กหนุ่มได้กล่าวขอบคุณเจมส์ไปในระหว่างที่มีดของเขาเสียบคาท้อง เขานั้นขอบคุณเจมส์ที่เป็นส่วนหนึ่งในพิธีล้างบาป หลังจากนั้นเด็กหนุ่มก็ได้จูบหน้าผากเจมส์เพื่อเป็นการขอบคุณ แล้วเขาก็ได้เดินออกจากห้องไป เจมส์ที่ดูเหมือนว่าคงมีชีวิตรอดอยู่ได้ไม่นาน เขาก็ได้กระเสือกกระสนคลานออกไปเช่นกัน หนังได้ตัดภาพไปที่จอมอนิเตอร์ จู่ๆก็ได้มีกลุ่มคนจำนวนหนึ่ง เดินเข้ามาที่พื้นที่บ้านของเจมส์พร้อมกับจัดการพวกวัยรุ่นที่อยู่ด้านนอก ซึ่งในตอนนี้พวกวัยรุ่นก็ได้พากันเข้ามาในบ้านเป็นจำนวนมาก ทำให้แมรี่ที่เธอไม่ทันระวังตัว ถูกแก๊งวัยรุ่นพวกนี้จับตัวได้ และเธอก็กำลังจะถูกเจ้าเด็กพวกนี้สังหารอย่างเลือดเย็น แต่แล้วก็ได้มีใครบางคนมาช่วยแมรี่ไว้ ซึ่งนั่นก็คือเพื่อนบ้านของแมรี่ พวกเขาได้กระหน่ำยิงใส่เจ้าพวกเด็กวัยรุ่นและก็ได้รีบเดินหนีไป ถึงแม้ว่าแมรี่จะมองไม่ทันว่าใครมาช่วย แต่ตอนนี้เธอก็ปลอดภัยแล้ว เธอได้รีบวิ่งไปหาลูกทั้งสอง ซึ่งในตอนนี้เจมส์สามีของเธอก็กำลังคลานลงมาจากบันไดด้วยอาการบาดเจ็บสาหัส ทุกคนในครอบครัวของเจมส์ได้ต่างพากันวิ่งกรูเข้ามาหาเจมส์ด้วยความเป็นห่วง แต่ทันทีที่ทุกคนวิ่งมาถึงดูเหมือนว่าเจมส์จะทนพิษบาดแผลไม่ไหว และเขาก็ได้ตายลงในอ้อมกอดของแมรี่ แมรี่ ชาลีและโซอี้ต่างพากันเสียใจมากๆ แต่แล้วจู่ๆเจ้าหัวหน้าแก๊งของพวกเด็กวัยรุ่นก็ได้โผล่ตัวออกมาพร้อมกับปืนลูกซองคู่ใจของเขา เด็กหนุ่มคนนี้ตั้งใจที่จะใช้เจมส์เป็นเหยื่อล่อทุกคนออกมา และเขาก็ทำมันสำเร็จ ตอนนี้ทุกคนในครอบครัวของเจมส์ได้มารวมตัวกันอยู่ที่นี่ เด็กหนุ่มเตรียมตัวที่จะสังหารทุกคนในบ้านของเจมส์ทิ้ง แต่แล้วจู่ๆเด็กหนุ่มคนนี้ก็ได้ถูกใครบางคนกระหน่ำยิงเข้าอย่างจัง ซึ่งคนพวกนี้ก็คือเพื่อนบ้านของแมรี่ที่ยังไม่ได้ไปไหน แมรี่รู้สึกขอบคุณเพื่อนบ้านทุกคนมากๆที่มาช่วยเธอในยามคับขันแบบนี้แต่สีหน้าของเพื่อนบ้านแมรี่ทุกคนไม่ได้แสดงออกว่ามาช่วยแมรี่เลยเกรซได้เป็นคนพูดออกมาว่าพวกของแมรี่ไม่ใช่เหยื่อของเจ้าพวกนั้นแต่เป็นเหยื่อของพวกเธอต่างหากเธอสั่งให้เพื่อนบ้านคนอื่นจับตัวแมรี่และเด็กๆมัดไว้ซึ่งถึงแม้ว่าแมรี่พยายามจะขอร้องเกรซและพรรคพวกก็ไม่ยอมหยุดเลยเกรซได้ด่าทอแมรี่ถึงเรื่องที่เจมส์สามีของเธอได้ขายระบบป้องกันให้กับบ้านทุกหลังในละแวกนี้แล้วก็เอาเงินที่ได้จากทุกคนมาสร้างบ้านอวดเบ่งว่าตัวเองนั้นรวยกว่าใครๆทำให้เพื่อนบ้านทุกคนรู้สึกไม่พอใจในตัวของเจมส์มากๆแต่เมื่อเจมส์ตายไปแล้วแบบนี้ทุกคนที่ยังรอดอยู่ก็ต้องทำหน้าที่ล้างบาปแทนเจมส์แมรี่พยายามร้องขออย่างสุดชีวิตซึ่งถึงแม้ว่าคำขอสุดท้ายของแมรี่เธอต้องการเพียงแค่กอดลูกไว้เกรซก็ยังไม่ยอมเกรซได้บอกกับทุกคนไปว่าเธอขอลงมือก่อนแล้วทุกคนค่อยลงมือตามแต่ก่อนที่เกรซจะได้ทำอะไรจู่ๆชายเร่ร่อนก็ได้โผล่มาพร้อมกับจัดการพวกของเกรซไปคนหนึ่งหลังจากนั้นเขาก็ได้บังคับให้พวกของเกรซแก้มัดแมรี่และลูกๆซะพวกของเกรซไม่มีทางเลือกก็เลยแก้มัดให้กับแมรี่และลูกๆแต่เกรซเธอก็ได้ตะโกนบอกชายเร่ร่อนไปว่าให้ฆ่าเธอให้มันจบๆไปซะส่วนทางด้านแมรี่และลูกๆพวกเธอนั้นกำลังช็อกกับเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นแมรี่ตัดสินใจที่จะไม่ฆ่าใครทิ้งอีกเพราะว่าเธอไม่ต้องการให้ใครตายเพิ่มแล้วเธอได้ตะโกนบอกทุกคนไปว่าต่อไปเราจะอยู่กันแบบสงบปากสงบคำจนกว่าพิธีล้างบาปจะหมดมีใครมีปัญหาอะไรไหมจนในที่สุดทุกคนก็ได้มานั่งรวมกันที่โต๊ะอาหารไม่มีใครพูดอะไรกันสักคำเดียวทุกคนต่างก้มหน้าก้มตาและนึกถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นซึ่งถึงแม้ว่าเกรซจะพยายามแย่งปืนไปจากแมรี่แต่เธอกลับถูกแมรี่เล่นงานและเอาหน้าฟาดลงกับโต๊ะแทนยังไงซะถึงแม้เกรซจะทำถึงขนาดนี้แมรี่ก็ไม่ต้องการฆ่าใครแล้วทุกคนได้นั่งกันแบบเงียบๆต่อไปจนในที่สุดเวลาก็ได้เดินทางมาถึงเจ็ดโมงเช้าพิธีล้างบาปได้สิ้นสุดลงทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมแมรี่ได้ไล่ให้ทุกคนออกจากบ้านของเธอไปพวกของเกรซก็เลยพากันเดินออกไปจากบ้านส่วนชายเร่ร่อนเขาก็ได้คืนปืนให้กับแมรี่แล้วก็ได้เดินจากไปซึ่งก่อนจะไปแมรี่ก็ได้ถามว่าเขานั้นไหวไหมแต่ชายเร่ร่อนก็ตอบกลับมาว่าเขานั้นไหวแมรี่ก็เลยกล่าวขอบคุณไปหลังจากนั้นชายเร่ร่อนก็ได้เดินออกไปจากบ้านเพียงคนเดียวในตอนนี้ครอบครัวของแมรี่ได้สูญเสียคนที่สำคัญที่สุดไปแล้วและก็คงมีอีกหลายครอบครัวที่ต้องเจอเรื่องโหดร้ายในคืนล้างบาปนี้แต่ถึงแม้ว่ามันจะโหดร้ายเพียงแค่ไหนพวกเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้เพราะว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาเมื่อคืนเน่ะมันคือคืนล้างบาปคืนที่คดีอาชญากรรมทุกอย่างจะถือว่าถูกกฎหมายและสุดท้ายคืนล้างบาปของปี สองพันยี่สิบสอง นี้ก็ได้จบลงเป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง The Purge คืนอำมหิตโดยที่หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดแปด คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato ไป สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าเป็นหนังที่สนุกอีกเรื่องหนึ่งยังไงทุกคนอย่าลืมไปหาดูกันให้ได้นะ เหมือนเดิมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำผลงานต่อๆไปด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนที่จะจากไป อย่าลืมถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟนะครับ ขอบคุณครับ